ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกสับสนกับชีวิต ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก ถ้าคุณอยากใช้ชีวิตให้ดีขึ้น แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ เพราะคำตอบของทุกอย่างอาจจะซ่อนอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าไม่ใช่บุคคลที่ชาวพุทธเคารพเท่านั้น แต่พระองค์คือปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลก คำสอนของพระองค์ไม่ใช่เรื่องงมงาย ไม่ใช่แค่พิธีกรรมทางศาสนา แต่เป็นหลักคิดที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไร พระพุทธเจ้าได้ฝากแนวคิดที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่มีความสงบ มีความสุข และประสบความสำเร็จได้ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง 6 คำสอนของพระพุทธเจ้า ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน คำสอนเหล่านี้ไม่ได้บอกให้คุณทิ้งทุกอย่างแล้วออกบวชนะคะ แต่มันเป็นแนวทางที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างชาญฉลาดขึ้น เวลาเจอปัญหาคุณจะได้เข้าใจปัญหา และคุณจะได้มีความสุขมากขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งที่อยู่ภายนอก เพราะความสุขที่แท้จริง อยู่ภายในใจของเรานี่แหละค่ะ ถ้าคุณฟังจบแล้วคุณจะเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ใกล้ตัวคุณซะเหลือเกิน ข้อที่ 1 ความทุกข์ที่เกิดจากตัวเราเอง คือหลักอริยสัจสี่ พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกข์มีอยู่จริงในชีวิต และทุกข์ไม่ได้เกิดจากคนอื่น แต่เกิดจากตัวเราเองนั่นแหละค่ะ คุณทุกข์เพราะคุณยึดติด คุณทุกข์เพราะคุณคาดหวัง คุณทุกข์เพราะคุณต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ใจคุณต้องการ ถ้าคุณเข้าใจ ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากภายนอก แต่มันเกิดจากความคิดของคุณ คุณจะเริ่มมองโลกนี้เปลี่ยนไปค่ะ และคุณก็จะเริ่มหาทางออกจากสิ่งนั้นได้ แนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ ให้คุณลองสังเกตดูว่า เวลาที่คุณทุกข์ คุณลองถามตัวเองว่าตอนเนี้ย ที่ฉันทุกข์เนี่ยฉันทุกข์เพราะอะไร ที่ฉันกังวลมันเรื่องอะไรกันแน่ ค้นหาความทุกข์นั้นให้เจอค่ะ อย่าคาดหวังเป็นอันขาดจากสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ ดังนั้นปล่อยวางเรื่องเล็กๆที่มันไม่จำเป็น ค้นหาด้วยจิตใจที่สงบอย่างแท้จริงค่ะ แล้วคุณจะพบว่าความทุกข์มันเกิดจากตัวคุณเอง หากคุณควบคุมตัวเองให้สงบได้ คุณก็จะมีความสุขขึ้นได้ค่ะ ข้อที่ 2 อดีตที่ผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง และคุณจงอยู่กับปัจจุบัน พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่า คุณอย่าหลงจมอยู่กับอดีต เพราะว่าอดีตมันได้ผ่านไปแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ต้องฝันถึงอนาคต จงอยู่กับปัจจุบันให้เต็มที่ คนส่วนใหญ่มักจะจมอยู่กับอดีต และมักจะกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่เขาลืมไปว่าจริงๆแล้วเราอยู่ตรงนี้ณตอนนี้ เราต้องใช้ชีวิตของเราตอนนี้ให้ดีที่สุดค่ะ บางคนมัวแต่เสียใจกับสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ บางคนมัวแต่กลัวอนาคต จนลืมว่าวันนี้คือวันที่ดีและวันนี้ก็สำคัญ บางคนมีทุกอย่างพร้อมเพรียงไปหมด แต่กลับไม่มีความสุขในชีวิตเลย เพราะเขาไม่เคยพอใจในสิ่งที่เขามีอยู่ เขาไม่เคยพอใจกับปัจจุบันค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณสามารถฝึกให้ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความสุขได้ อาจจะทำให้คุณมีสติมากขึ้นด้วยการทำสมาธิ อย่างน้อยวันละ 5-10 นาที หรือถ้าคุณทำได้มากกว่านั้นก็จะดีเลยนะคะ และอย่าลืมโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทำทุกวัน ทำสถานการณ์ปัจจุบันของคุณตรงหน้าให้ดีที่สุด และอย่าคิดฟุ้งซ่านค่ะ ความเครียดจะทำให้เราเป็นกังวล และเจอแต่ความทุกข์อยู่ตลอดเวลา อย่าลืมนะคะ ความทุกข์คือสิ่งที่เราปรุงแต่งมันขึ้นมาเอง ข้อที่ 3 ความโกรธคือไฟที่เผาตัวเราเองค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า โกรธคนอื่น เหมือนเราถือถ่านร้อนๆอยู่ในมือ เราหวังจะโยนถ่านร้อนๆใส่เขา แต่ก่อนจะโยนออกไปมันอยู่ในมือเรา มันเผาเราเองซะจนเราเองก็เจ็บปวดจากความโกรธนั้นค่ะ หลายคนเสียเวลาไปกับความโกรธ โกรธเพื่อนร่วมงาน โกรธเจ้านาย โกรธแฟน โกรธคนที่เคยทำร้าย แต่สุดท้ายคนที่ทุกข์ที่สุดก็คือตัวเราเองนี่แหละค่ะ ดังนั้นนะคะ พระองค์ทรงบอกว่า เวลาที่คุณโกรธ ให้คุณลองหยุด หายใจลึกๆ สัก3ครั้ง หายใจเข้า หายใจออก ทำให้คุณอยู่ในความสงบก่อน ทุกครั้งที่โกรธ หยุดนิ่งแล้วคิดสักนิด อาจจะ3วินาที 5วินาที เพื่อให้คุณได้มีสตินิดนึงก่อนแล้วค่อยตอบโต้ออกไปค่ะ แล้วอย่าลืมถามตัวเองด้วยนะคะ ว่าอีก5ปีข้างหน้า เรื่องที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ หรือว่าเรื่องที่คุณกำลังโกรธอยู่ตอนนี้ มันยังสำคัญกับคุณในอีก5ปีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ปล่อยวางมันให้ได้ค่ะ แปลว่ามันไม่ได้มีผลกับอนาคตของคุณแต่อย่างใด และคุณต้องให้อภัยค่ะ ยิ่งคุณให้อภัย จิตใจของคุณจะโล่ง โปร่ง เบาสบาย และคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นค่ะ ให้อภัยไม่ใช่แค่เพื่อคนอื่นนะคะ แต่การให้อภัยเป็นการที่คุณปลดปล่อยตัวของคุณเองค่ะ ข้อที่ 4 การกระทำสำคัญกว่าคำพูด พระพุทธเจ้าสอนเสมอว่า ไม่ว่าคุณจะพูดดีแค่ไหน ถ้าการกระทำไม่ดี มันก็ไม่มีความหมายค่ะ บางคนพูดเก่ง แต่ก็ไม่เคยลงมือทำ บางคนบอกว่าตัวเองเป็นคนดี แต่พฤติกรรมกลับตรงข้าม บางคนที่ยิ่งใหญ่ พูดแต่ว่าไม่เคยทำได้ตามสิ่งที่พูด แบบนี้ก็ขาดความน่าเชื่อถือนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องพูดมากเลยค่ะ แต่ให้คุณลงมือปฏิบัติให้มาก การที่คุณเอาแต่พร่ำบ่นหรือสั่งสอนคนอื่น แต่ไม่เคยปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างเลย นั่นก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ดังนั้นให้คุณลงมือทำมากกว่าที่จะพูด และให้คุณประเมินตัวเองจากการกระทำไม่ใช่แค่จากความคิด และอย่าลืมว่าคุณต้องเป็นคนคิดดี พูดดี และประพฤติดีไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อที่ 5 ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทอง พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่นอกกาย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่ความสุขอยู่ที่ใจของเราว่าพอใจในสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า ตราบใดที่คุณมีอะไรเยอะแยะมากมาย แต่คุณไม่เคยพอใจเลย มันก็ไม่มีทางที่คุณจะมีความสุขอย่างแท้จริงได้ค่ะ คนจำนวนมาก วิ่งไล่ตามเงิน วิ่งไล่ตามชื่อเสียง แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้มีความสุขเลย ดังนั้นให้คุณฝึกที่จะมีความสุขจากสิ่งที่คุณมี ฝึกขอบคุณจากภายใน แล้วคุณจะรู้สึกว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ข้างในจิตใจของคุณ ให้คุณใช้เงินไปซื้อ หาความสุขหาสิ่งมาบำรุงบำเรอความสุขของคุณต่างๆ คุณก็จะมีความสุขแค่ตอนที่คุณได้ใช้เงินเพื่อได้สิ่งเหล่านั้นมา แต่นั่นก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่หรอคะ และปิดท้ายด้วยข้อที่ 6 ทุกอย่างไม่เที่ยง ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไปค่ะ คนที่เรารักก็อาจจะจากเราไปในสักวัน เงินทองที่เราหามาได้ก็อาจจะหมดไป ความสุขความทุกข์ล้วนมาแล้วก็หายไป มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต พระองค์สอนให้เราเข้าใจของหลักอนิจจัง และคุณจะไม่ยึดติดกับอะไรที่มากจนเกินไป และคุณก็จะพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ แน่นอนว่าคุณสามารถฝึกที่จะปล่อยวางสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ และคุณจะอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อน หลังจากนั้นคุณจะไม่ยึดติดกับความสำเร็จ ไม่ยึดติดกับความล้มเหลว และคุณจะทำทุกอย่างได้อย่างดีและเป็นธรรมชาติ ถ้าคุณเข้าใจในความทุกข์ คุณก็จะทุกข์น้อยลง ถ้าคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณก็จะมีความสุขมากขึ้น ถ้าคุณเลิกโกรธ และคุณเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง ชีวิตของคุณก็จะเป็นอิสระเช่นเดียวกัน ถ้าคุณชอบแนวคิดนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน ครูเก๋ลงคลิปเพื่อให้คุณพัฒนาตนเองในทุกๆวัน และคุณจะกลายเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตาม และถ้าคุณมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ